DooDeeHome สวัสดีค่ะ ฝนพามาพบกับบ้านรีโนเวทใหม่สวยๆอีกแล้วนะคะ หลังนี้จะอยู่ถนนประชาร่วมใจ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะคะ ใกล้มีนบุรี ใกล้เขตหนองจอกค่ะ ชื่อหมู่บ้านสินเพิ่มนะคะ โครงการน่าอยู่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ถนนกว้าง และบ้านหลังนี้อายุบ้านประมาณ เจ็ด ปีค่ะ สร้างปี ห้าเก้า นะคะ ค่าส่วนกลางอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ เป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน แล้วก็หน้าบ้าน หนึ่ง คันค่ะ เราต่อเติมโรงจอดรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนภายในบ้านก็จะเป็นแบบห้องโถงนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะเจอห้องโถง แล้วเราก็ทำฝ้าให้ใหม่นะคะ เป็นฝ้าหลุม หลังนี้มีเหล็กดัดมุงลวดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อเฟอร์ซื้อผ้าม่านนะคะ ติดตั้งแอร์ก็อยู่กันได้สบายเลยนะคะ ห้องนอนของเขาจะค่อนข้างกว้างนะคะ ห้องนอนไม่เล็กมากค่ะ เขาจัดรูปแบบบ้านได้ผลว่าได้สัดส่วนมากนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็โอเคเหมือนกันสำหรับเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัว หลังนี้สวยๆเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมบ้านตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือปรึกษาด้านสินเชื่อนะคะ อยากพีวงเงินก่อนได้เลยค่ะ ทักโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ อ่า ด้านหลังในห้องครัวของเรานะคะ เราก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้ใหม่นะคะ มีเตาแก๊สที่ดูดควันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีจุดที่วางเครื่องซักผ้า เราก็ต่อก๊อกน้ำปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็ท่อสำหรับ อ่า ระบายของน้ำเครื่องซักผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็มีพื้นที่ว่างอีกนะคะ ถ้าใครจะปลูกไม้นะคะ ปลูกต้นไม้สวยๆก็ได้เลยค่ะ อ่า ฝนฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ บ้านสวยๆ ทำเลหนองจอกแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ